ในยุค ห้าจี แบบนี้ที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลายคนเริ่มกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารและโภชนาการต่างๆ ค่ะ จึงทำให้มีเทรนด์ลดน้ำหนักและการออกกำลังกายที่มาแรงมากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มีวิธีการลดน้ำหนักด้วยอาหารที่เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Plant-Based Diet ค่ะซึ่งคนรักสุขภาพในประเทศไทย เริ่มเปิดใจหันมาทำความรู้จักกับ Plant-Based Diet กันแล้วนะคะ เพื่อนๆ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วรับชมไปพร้อมๆกันกับออยยาวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออยยานวีคุปตะเวทิน กับรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเทรนด์การลดน้ำหนักแบบ Plant-Based Diet ค่ะ ซึ่งเป็นการทานอาหารรูปแบบใหม่ที่จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย และช่วยลดน้ำหนักไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ Plant-Based Diet เป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่รักสุขภาพนะคะ คือการทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักค่ะ โดยพืชที่ทานต้องไม่ผ่านการสกัด ไม่ผ่านการขัดสี หรือแปรรูปใดๆค่ะ เช่น ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วชนิดต่างๆ ผักผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ทานได้นะคะ แต่ลดปริมาณเนื้อสัตว์ลงค่ะ กับอาหารแปรรูปทานให้น้อยลงค่ะ หรือทานให้เหมาะกับความต้องการของร่างกาย หรือจะเลือกทานปลาแทนก็ได้เช่นกันค่ะ การทานแบบ plant-based diet นะคะ ไม่เน้นเฉพาะเจาะจงแค่อาหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่จะใช้หลักการผสมผสานอาหารที่หลากหลายให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย และคุณประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองค่ะ เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าอาหารจำพวกผักผลไม้ธัญพืช เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นการทาน plant-based diet จึงส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนค่ะ เช่น ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เนื่องจากผักและผลไม้ที่ไม่หวานจัดและธัญพืชมีปริมาณน้ำตาลต่ำนะคะ มีใยอาหารสูงค่ะ เป็นการเน้นอาหารนะคะ ที่เป็นแหล่งของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะย่อยช้า ดูดซึมช้า ทำให้อิ่มได้นานขึ้น ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเส้นเลือด และการทานอาหารแบบ plant-based diet เนี่ยนะคะ เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานอีกด้วยค่ะส่วนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ และเอนไซม์ที่ได้จากผักและผลไม้ทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้ดีค่ะ ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ส่วนธัญพืชมีใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มท้องนานค่ะ ไม่หิวจุ๊บจิ๊บ ชะลอการเสื่อมของร่างกาย โดยเฉพาะวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวพรรณของเราดูสดใสเปล่งปลั่ง ไร้สิวอีกด้วยนะคะ ทั้งยังช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งบางชนิดค่ะ รวมถึงช่วยบำรุงประสาทและสมองอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ช่วยให้เราน้ำหนักลดลงค่ะ ไม่เป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ต้องอดอาหารให้หงุดหงิดใจเลยนะคะ แล้ว Plant-Based Diet มีอะไรให้เราทานบ้างล่ะ เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เมืองไทยเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอุดมสมบูรณ์มากมายค่ะ ถ้าเป็นพืชผักผลไม้จึงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะหันมาทานแบบ Plant-Based Diet กันค่ะ เริ่มจากผลไม้เลยค่ะ ทานได้ทุกชนิดเลือกได้ตามฤดูกาลของผลไม้แต่ละชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง ชมพู่ มะละกอ กล้วย ส้ม แค่เลี่ยงๆผลไม้ที่มีรสหวานจัดแค่นั้นเองค่ะ เพราะน้ำตาลสูงเกินไปค่ะ ส่วนประเภทผักก็มีมากมายอีกเช่นเดียวกันนะคะ ผักพื้นบ้านหรือว่าผักริมรั้วก็รวมๆอยู่ในนี้ด้วยค่ะ เน้นทานผักใบเขียวนะคะ เช่นตำลึง คะน้า ปวยเล้ง หรือว่าผักบุ้งค่ะ ธัญพืชควรทานที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสีนะคะ อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ลูกเดือย และข้าวโพดค่ะ ส่วนพืชที่มีหัวก็รับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งมันเทศ มันฝรั่ง เผือกบีทรูท และหัวผักกาดค่ะ ประเภทถั่วก็มีถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ หรืองาค่ะ จัดไปเลยค่ะ ทานได้หมดเลยค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า เอ๊ะ การทาน plant based เนี่ย คือการกินผักผลไม้สดๆ หรือธัญพืชเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะยังมีเมนูในชีวิตประจำวันอีกหลายอย่างค่ะ ที่เข้าข่าย plant based diet ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเป็นเมนูฝั่งยุโรปหน่อยนะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดผักค่ะ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ซุปมะเขือเทศ หรือจะเป็นโยเกิร์ตค่ะ ถ้าเป็นเมนูแบบไทยๆบ้านเราก็ทานได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ เมนูโปรดของออยค่ะ ส้มตำค่ะ ส้มตำก็ทานได้นะคะ หรือจะเป็นสุกี้ แกงเลียง แกงอ่อม ซุปมะเขือ ผัดมะเขือยาว ยำมะเขือยาว ผัดผักรวม น้ำพริกผักสดผักต้ม ก็ได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณหันมาทานอาหารแบบ plant-based diet แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอาหารบางประเภทที่ควรหลีกเลี่ยงอีกเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานค่ะ เค้ก บิสกิต เครื่องปรุงต่างๆ เช่นน้ำตาลหรือเกลือค่ะ เพราะจะทำให้เกิดการสะสมโซเดียมในร่างกายนะคะ จากการสำรวจพบว่าอาหารแบบ plant-based diet นั้นกำลังได้รับความนิยมและสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง เพราะผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และ สอง กระแส Flexitarian นะคะ หรือการกินมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ สาม กระแสรักสิ่งแวดล้อมและสัตว์เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทำให้คนเรางดบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้นค่ะ และ สี่ ค่ะ ปัญหาเรื่อง Food Security ความมั่นคงทางอาหารค่ะ ทำให้ Plant-based food นะคะ ยังมีความจำเป็น เพราะผู้คนตระหนักถึงการใช้ประโยชน์จากอาหารในการบริโภค โดยมีปริมาณอาหารที่เพียงพอเท่าที่จำเป็นค่ะ พอเหมาะและมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ และ ห้า ค่ะ เทคโนโลยีด้านอาหารก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกที่หลากหลาย เช่นมีการผลิตเนื้อสัตว์เทียมแทนเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงนั่นเองค่ะ หก ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ ทำให้หลายคนกังวลเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์ค่ะ ทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาทานแบบ plant-based food มากขึ้นค่ะ การทานอาหารแบบ plant-based diet นี่ถือเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารพวกผัก ผลไม้และธัญพืชให้มากขึ้นนะคะ เป็นรูปแบบการรับประทานอาหารที่จะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเราได้อีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้หุ่นสวยๆ slender ด้วยนะคะ ทำให้เรามั่นใจในบุคลิกอีกด้วยค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาสุขภาพจิตไม่ให้เครียดเกินไปนะคะ เพียงเท่านี้สุขภาพเราก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปห่างไกลจากโรคภัยต่างๆค่ะ สุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up อยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีนะคะ